สวัสดีครับ พบกับช่อง bpp channel อีกเช่นเคยในวันนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาเปลี่ยนสีกระจกมองข้างนะครับสำหรับรถ Yamaha Grand Filano นะครับ ซึ่งกระจกมองข้างที่ติดรถมานะครับ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสีให้ดูมาดเข้มกว่านี้นะครับ สำหรับวิธีการถอดฝาข้างนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวเราใช้ ไขควงปลายแหลมนะครับ งัดบริเวณ ขอบด้านนี้นะครับ มันจะสามารถถอดออกได้นะครับ อันนี้ผมงัด ด้านล่างออกมาแล้วนะครับ เหลือด้านบนนะครับ ค่อยๆงัดนะครับ ก็จะเพเยอออกมาแล้วนะครับ เหลือด้านหน้านะครับ ออกมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะมี ก้านล็อกอยู่4ตัวนะครับ ที่เป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปทำสีกันเลยนะครับ
เราต้องไปซักแล้วเราต้องบอกเขา ถูกไหมคะแต่เรารับมาแล้ว
เมื่อกี้ผมไปรับมาผม
ในเมื่อหนูรับมาเนี่ย
บอกเรื่องวิชาการ
มันมีวันเวลาถูกไหม
มัน
ใช่ไหมคะ
เขามาส่งกรแล้วก็รู้ว่ามันมีการ
มันมีเวลาปะ เออแล้วทำไมจะต้องมารับผิดชอบเขา
เมื่อกี้ผมก็เลยคือเขามาส่งที่งาน
กรณีถ้าพี่รับมาแล้วเนี่ย
ผมก็ไม่มีงานผมก็ไม่เคยทำการนะ
พี่ต้องดูเนื้อเรื่อง
ผมก็ไปขึ้นทางปลัดว่าเรื่องนี้มันเคยข้าม
ซึ่งถ้าตัวผิดชอบ
เรื่องนี้มันเคยข้ามนิติกร
เพราะว่ามันพลาดตั้งแต่ตอนรับ
ที่เราฟ้องร้องคดีที่อากรครับ
ถูกไหมพี่สอนแล้วพี่บอกแล้วทำไมไม่บอก
ที่นี้กับ แม่ ผมขึ้นไปทางยืนนะปลัดผมก็นั่งอยู่อ้าว นั่นวิชาการนี่ว่าไม่ก่อน
เพราะหนู
เรา
ทำไมพี่
ไม่อ่าน
แม่ก็ไม่อ่านตัวเองก็ไม่อ่าน
ก็เนี่ยอาทิตย์เนี้ยหนังสือเรื่องนี้มันต้องรับผิดชอบ
ไม่รู้ว่าตัวเองไม่อ่าน ที่
แต่มันคนละแบบกันแค่นั้นเอง
จะ พี่ก็ไม่ได้ ที่จะไปถาม
มาเลยพี่
เรื่องนี้มันเคยข้ามนิติกรนะครับสอบของเรียบร้อยเรื่องนี้ก็ขอให้มีการที่จะได้พูดอย่างเงี้ยพอพูดอย่างนี้พี่ดูอ้าว
พี่บอกว่า ก็หนูมาอยู่ ถูกไหมคะเพราะหนูไม่ได้อยู่ ถูกไหม อันนี้บอกพี่ทีหลังเพราะหนูส่งช่องแฟกมาแล้ว อันนี้หนูก็
หนูเข้าใจว่าตรงเนี้ยมันผิด แต่ในเมื่อมันเสียหายแล้วหนูต้องระบบ
ก็บอก
มันเย็นแล้ว
แล้วเขาก็
มันเย็นมันเย็น
ไหนอ่ะ
นะ
ก็แล้วหนูก็บอก
ก็บอกว่าคือ
ถ้าเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จไปอันหนึ่ง
ครับ หลังจากเรา ติดสติกเกอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็นำมาประกอบ เข้าไว้กับกระจกเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็น สติกเกอร์ลายเคฟล่านะครับ เป็นชนิดดำด้านนะครับ ก็ดูแล้วก็จะ ดูเข้มดูดุดันขึ้นนะครับ สำหรับท่านที่ชื่นชอบนะครับ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับของช่อง bpp channel นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับ